เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ท่านพ่อ
คุณหนูทำเช่นนี้ไม่ได้นะขอรับ คุณหนู
ท่านพ่อ
คุณหนู
ท่านอารองพ่อข้าเป็นอะไรไป
เมื่อคืนเจ้าทำอันใด
ข้านอนอยู่
เหลวไหล เจ้ากำลังเลี้ยงปีศาจ
เลี้ยงปีศาจท่านต่างหากที่พูดไร้สาระข้าไม่ได้เลี้ยงปีศาจ
พวกเจ้าพ่อลูกเลี้ยงปีศาจมาตลอดครอบครัวถึงเจริญรุ่งเรือง เมื่อคืนพ่อเจ้าถูกปีศาจกลืนกินไปแล้วตอนนี้ปีศาจอยู่บนร่างกายของเจ้า
อ๋อที่แท้คืนนั้นเป็นเจ้านี่เองที่ทำร้ายข้า
เจ้าดูสิเจ้าดูสินางเหมือนปีศาจนะใช่ใช่นั่นสินั่นสิข้าว่าแล้วมีหน้าเหล่าบ้านเจ้าถึงได้มีเงินขนาดนั้นที่แท้ก็เลี้ยงปีศาจไว้นี่เอง
มาเลย มัดนางไว้ซะ
เจ้าดูสิข้าบอกแล้วว่านางเป็น
ท่าน
คุณ
ปีศาจ
อารอง
หนู
ข้าไม่ได้เลี้ยงปีศาจ
ท่านทำไม่ได้นะ
แย่จริงๆเลย
ข้าไม่ได้เลี้ยงปีศาจปล่อยข้านะ ว้าว เสี่ยวซี่
<laughs> พวกเจ้าดูสินี่ก็คือปีศาจที่นางเนี่ยเอาไว้ ปีศาจปีศาจเร็ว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 
ไปแล้ว
เร็ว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 
ไม่อยู่แล้ว
เจ้าต่างหากที่เป็นปีศาจตัวนั้น
ไม่ผิดข้าก็คือปีศาจแต่พวกเขาไม่เชื่อนี่วันนี้ข้าฆ่าพวกเจ้าพวกเขาจะคิดว่าข้าฆ่าปีศาจจิ้งจอก
จิ้งจอกเจ้าเล่ห์
เฮ้ย มังกรอายุเพียง500 ปียังจะกล้าที่จะสู้กับข้า <laughs> ติงจ้องตา พี่ชายของเจ้าถูกปีศาจตนนี้ฆ่าหรือเจ้ายังคิดที่จะทำผิดซ้ำซากอีกหรือ <laughs> ลินจิ๋วเขาเต็มใจที่จะเป็นทาสของข้า เจ้าจะทำอะไรข้าได้ อีกอย่างจิตวิญญาณของข้าก็ฟื้นคืนแล้วข้าไม่กลัวเจ้า ดี เจ้าหนีไปครั้งหนึ่งข้าก็จับเจ้าครั้งหนึ่ง จนกว่าเจ้าจะโดนวิญญาณแตกสลายไป ฆ่าเขาซะ
ฆ่าเขาซะ
ขอรับท่านจิ้งจอก เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ยร้อนมากเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย ไปซ่อนซะ
ไป
เฮ้ย เฮ้ย
นี่ อาจารย์ดูเหมือนว่าจะขัดข้าไม่ได้นะขอรับ
บังคับให้นางออกมา เรียกผู้ช่วยข้าก็ทำได้
เฮ้ย
วิญญาณแห่งสวรรค์และโลกเสียพิทักษ์มาสิบทิศหากผู้ก่อยากจะทำลาย เฮ้ย
เฮ้ย
วิญญาณแห่งสวรรค์และโลกเสียพิทักษ์มา
ที่เจอสร้างสะพาน
วิญญาณแห่งสวรรค์และโลกวิญญาณแห่งสวรรค์และ
ขอรับ เฮ้ย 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 เอ๊ะ
เฮ้ย
ปล่อยมือ ปล่อยมือ ฮะ เฮ้ยเอ้ย
เฮ้ย
อาจารย์
เฮ้ย
อาจารย์
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย นี่ นี่ ตั้งไฟแห่งสมาธิไว้ที่หัวกระดูกสะบักดับไฟสองดวงเชือกผูกเซียนจะต้องมัดให้แน่นเชือกนี้จงเรียกจิตวิญญาณของเจ้าเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 ท่านปีศาจจิ้งจอกข้าทนไม่ไหวแล้ว ที่เจอรับมือสิ
พี่เจอ พี่เจอเขาควบคุมนางไม่ได้รีบฆ่าข้าเร็วเข้ารีบฆ่าข้าเร็วเข้า
เซียวซี่ ฮะ เซียวซี่
รีบฆ่าข้าเร็วเข้า
เซียวซี่
จับนางไว้ แสงสีทองปรากฏปกป้องผู้เป็นศิษย์ณบัดนี้ด้วยเถิด
เซียวซี่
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 เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย
เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย
แล้วฆ่าข้าไม่ได้หรอก
อาจารย์ เฮ้ยเฮ้ย โจ
ลินจิวอย่าฆ่าข้าข้าให้เจ้าเห็นในสิ่งที่เจ้าต้องการได้
อย่ากล่าวให้มากความครั้งนี้ข้าต้องกำจัดเจ้าให้ได้ เฮ้ย
อย่าฆ่าข้า อย่าฆ่าข้าเลยอย่าฆ่าข้าอย่าฆ่าข้าเลยนะอย่าฆ่าข้า
เฮ้ย
ท่านพ่ออย่าฆ่าข้านะ ท่านพ่อข้าคิดถึงท่านแล้ว
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ อาจารย์ทำไมเป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไร
แล้วเป็นสัตว์จิ้งจอกแล้ว
ถูกข้าฆ่าไปแล้ว
อ๋อ อาจารย์ ท่านยอดเยี่ยมจริงๆ ข้าตามหาเจ้าตั้งนาน อย่าเสียใจไปเลย มีข้าอยู่ นะ
นี่เจ๋อ เจ้าชอบข้าหรือไม่
แน่นอนสิ
ชอบที่สุดใช่หรือไม่
ทำไมถามอย่างนี้เล่า
ความจริง พวกเรารู้จักกันยังไม่ถึง2 ปี แค่เจ้ามาตามนัดได้ ข้าก็ดีใจมากแล้ว อีกอย่างข้า
ติ่งเสียง เจ้าเชื่อข้านะ ข้าจะอยู่ข้างเจ้าเสมอ
เมืองฉางเล่อ
นี่
ฮะ
เจ้า นับวันยิ่งเหมือนมนุษย์ขึ้นทุกวัน
ทำไม ทนไม่ได้เหรอ หรือยังอยากจับข้าอีกรอบ
อย่าพูดถึงเลยอย่าพูดถึงเลยอย่าพูดถึงเลย ขอโทษด้วย จะถามอีกรอบหนึ่งเถอะ
ถามอะไร
ตามที่ตกลงกันไว้อย่างไรเล่า
มือปราบปีศาจอย่างเจ้าตอนนี้ยอมรับเคราะห์แทนปีศาจแล้วเหรอ
เจ้ารีบถามเธอ
ได้ เช่นนั้นเจ้าว่า ข้าเหมือนปีศาจ หรือว่าเหมือนมนุษย์
อี เจ้าเหมือนมนุษย์ เป็นสาวที่งดงามคนหนึ่ง เอาออกเอ๊ะเอา เสร็จแล้วเหรอ
บางทีอาจจะเป็นแค่เรื่องหลอกลวงก็ได้
ไม่เป็นไรเจ้าทำได้แน่นอนพยายามต่อไปสู้ต่อไปเจ้าเป็นปีศาจที่ดีแล้วไม่สิ เจ้าเป็นมนุษย์ที่ดีแล้วส่งเจ้าแค่นี้แล้วกันนะข้าไปแล้วลาก่อน เป็นเด็กดีนะ ไปละ
รำลึก อุทิศแด่ดวงวิญญาณของติงป๋อเหนียน แม่นาง ถึงเวลาแห่ศพแล้ว
อีเจ๋อหลิวอีเจ๋อ
เอ๊ะ
มานี่ เจ้าเชื่อข้าหรือไม่
เชื่อสิ
อย่างนั้นเจ้าฟังข้าอาจารย์ของเจ้าเขา
อาจารย์
เจ้ากำลังพูดถึงข้าหรือ เจ้าอยากจะพูดอะไร พูดสิ
อีเจ๋อ เสี่ยวซี
ฮะ
อย่าเข้ามาถ้าเข้ามาข้าจะบีบคอนางให้ตาย
เสี่ยวซีจะรับปากข้าวเพื่อจะไม่ทำร้ายมนุษย์
เจ้าสัตว์ร้ายนิสัยของเจ้ามันแก้ไม่ได้
จะไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไร ตอนที่เสี่ยวซีจับข้าไว้ทิ้งข้อความไว้ให้ข้าให้พวกเราไปหานางที่วัดตะวันออกห่างจากเมืองห้าลี้ห้ามบอกใครทั้งสิ้นเชื่อ
ชา
เสี่ยวซี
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 เสี่ยวซี ปีศาจจิ้งจอกตัวนั้นยังอยู่ฮะ
นี่เอ๊ะ
เพราะว่ามือปราบหลินทำตัวปกติเกินไปดังนั้นข้าจึงไม่กล้าพูด
เจ้าสงสัยอาจารย์ข้าจะเป็นไปได้อย่างไรอาจารย์ข้าเป็นมือปราบปีศาจจะโดนปีศาจจิ้งจอกควบคุมได้อย่างไร
ทุกคนล้วนมีจุดอ่อนปีศาจจิ้งจอกตัวนี้ก็ใช้จุดอ่อนพวกนั้น นะ
อาจารย์
เจ้าสัตว์ร้ายหยุดพูดจาไร้สาระเดี๋ยวนี้
อาจารย์เกิดอะไรขึ้น
นางหลอกให้พวกเจ้ามาที่นี่เพื่อจะดูดพลังหยางของพวกเจ้า
เหลวไหลเจ้าจิ้งจอกหน้าโง่
คอยดูข้าจะฆ่าเจ้าเฮ้ย
ช้าก่อนอาจารย์เสี่ยวซีเป็นปีศาจที่ดีนะ
เฮ้ย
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 อีเจ๋อ
พวกเจ้าหลงกลนางกันหมดแล้ว ถ้าอยากจะขวางข้าอย่าหาว่าข้าไร้ความรู้สึกเฮ้ย
เฮ้ย
เสี่ยวซี
เจ้าบ้าไปแล้ว
อาจารย์ข้า ไม่มีทางฆ่าผู้บริสุทธิ์ตามอำเภอใจ เจ้าต่างหากที่เป็นปีศาจร้าย
<laughs> ไม่สนุกเลยสักนิด ในเมื่อโดนพวกเจ้าจับได้แล้ว งั้นก็ตายกันให้หมด
เฮ้ย เจ้าปีศาจเจ้าทำอะไรกับอาจารย์ของข้า
<laughs> ข้าก็แค่แปลงร่างเป็นลูกสาวเขา เขาก็ไม่กล้าลงมือแล้ว สมแล้วที่โดนข้าควบคุม <laughs> ต้องเป็นทาสของข้า
เฮ้ย ฉะนั้นข้าจะเอาเจ้าออกมาจากร่างของอาจารย์ข้า เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
หลบไป
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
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 เฮ้ย เฮ้ย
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 เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย โอ้ โอ้โอ้โอ้
เฮ้ย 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 เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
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 เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
ติงเสียง
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โอ้ โอ้
อืม
โอ้
เฮ้ย เฮ้ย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 
อีเจ๋อ อีเจ๋อ
เฮ้ย เฮ้ย
เดิมที นี่คงเป็นเคราะห์กรรมที่ข้าต้องยอมรับ แล้วพบกัน เมื่อมีวาสนา อีเจ๋อ อีเจ๋อ อย่านะ อย่านะ อีเจ๋อ หยุดนะ หยุดนะ อีเจ๋อ
เฮ้ย เจ้าพวกโง่เอ้ย ร้องไห้ตอนนี้จะมีความหมายอะไร พวกเจ้ามันโลภมากเห็นแก่ตัว ถึงถูกข้าใช้ประโยชน์อย่างไรเล่า <laughs>
โอ้
รีบตายไปเสียเถอะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ลินจิว วิญญาณของเจ้ายังไม่สลายไปเหรอ ใช่ เพราะพวกเราโลภมากพวกเราเห็นแก่ตัวแต่พวกเรามีสิ่งที่เจ้าไม่มีวันเข้าใจก็คือข้อกรรมที่เจ้าไม่มีวันผ่านไปได้อีเจ๋อฆ่าข้าเร็วเข้าเร็ว
เอ้ยโอ้ เอ้ยโอ้
ทำอะไรนะ ข้าจะทนไม่ไหวแล้ว รีบฆ่าข้าเร็วเข้า
โอ้ยโอ้
<laughs> ไม่มีประโยชน์หรอกเขาไม่กล้าลงมือ เฮ้ย
โอ้โอ้
<laughs> เจ้ามันไร้ประโยชน์จริงๆ ทำอะไร ทำอะไร ไม่เอา ไม่เอา
ลินซิวข้าจะไม่ยอมตายไปกับเจ้า เจ้าบ้าไปแล้วบ้าไปแล้ว
อย่าลุกขึ้นมา
โอ้โอ้โอ้
อี้เจ๋อ ข้าดีใจที่เจ้าเป็นลูกศิษย์ของข้า ถึงแม้ว่าเส้นทางมือปราบปีศาจของพวกเราจะไม่ง่ายแต่หวังว่าเจ้าจะเดินต่อไป จะมีคนดูถูกเจ้า และจะมีคนขอบคุณเจ้า เจ้าจะต้องเป็นมือปราบปีศาจที่ยอดเยี่ยมคนหนึ่งแน่นอน <laughs> ซ่อมสะพานปูถนน
โอ้ ไม่นะ โอ้ โอ้ โอ้เฮ้ย อาจารย์ อาจารย์ ท่านจะทิ้งข้าไปได้หรือไม่ ข้าจะเชื่อฟังท่าน ข้าจะเชื่อฟังท่าน อย่าไปเลย
ฝึกพลังดาบ 1 2ยกขึ้นมา ยืดเอวให้ตรง